เมนูนี้นะคะ หน่อยก็จะมาแชร์เป็นนมสดเก๊กฮวยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับหน่อย Oriental Coffee นะคะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะ หน่อยก็จะมาแชร์เมนูอร่อยอร่อยนะคะทำแสนง่ายมากเลยนะคะ จากคลิปที่แล้วค่ะ หน่อยก็ได้ทำเกี่ยวกับเรื่องน้ำเก๊กฮวยนะคะ นั่นก็คือลาเต้เก๊กฮวยนั่นเองค่ะ แต่เมนูนี้นะคะ หน่อยก็จะมาแชร์เป็นนมสดเก๊กฮวยนะคะ ซึ่งหลายๆคนนะคะก็จะได้กินในรูปแบบน้ำเก๊กฮวยธรรมดาค่ะ อเมริกาโน่เก๊กฮวยนะคะ แต่ยังไม่ได้ทดลองชิมแบบเก๊กฮวยนมสดนะคะเนาะเราก็เลยลองมาทำดูนะคะ วันนี้ค่ะหน่อยได้แกะสูตรมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับสูตรแก้ว สิบหก ออนซ์และแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันเลยดีกว่าค่ะว่าเขามีอะไรกันบ้างเนาะวัตถุดิบสำคัญนะคะ อย่างแรกเลยนั่นก็คือไซรัปนะคะของ senorita ค่ะ เป็นกลิ่นเก๊กฮวยนะคะ หน่อยต้องบอกว่าเก๊กฮวยของเขาเนี่ยจะมีกลิ่นที่แบบเหมือนน้ำเก๊กฮวยต้มมาสดๆใหม่ๆเลยนะคะ มีความหอมค่ะ และที่สำคัญเลยค่ะ เขาก็จะมีความหวานมาในตัวนะคะเป็นความหวานที่กลมกล่อมค่ะ ลงตัวนะคะเนาะตัวต่อไปค่ะก็จะเป็นนมสดรสจืดนะคะ เราจะใช้ของยี่ห้อไหนก็ได้ค่ะ แต่ว่าหน่อยใช้เป็นของ เอ็ม Milk นะคะ เพราะว่าเขาก็จะมีความมันค่ะ มี body ที่ค่อนข้างหนักนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครชอบเป็นนมข้าวโอ๊ตค่ะ ชอบเป็นนม low fat นะคะ หรือว่า ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ ใช้ได้ตามที่เราชอบเลยค่ะ โอเค เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ เดี๋ยวหน่อยจะชงเป็นสูตรแก้ว สิบหก ออนซ์ก่อนนะคะ ก่อนอื่นเลยค่ะ หน่อยจะใช้นมสดนะคะ อยู่ที่ หก ออนซ์เลยค่ะ นี่เลย หก ออนซ์เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็มาเพิ่มความหวานกันนะคะ ความหวานนะคะ หน่อยก็จะใช้เป็นนมผสมค่ะ นมผสมก็คือนมข้นหวาน สอง กระป๋อง นมข้นจืด หนึ่ง กระป๋องนะคะ หน่อยก็จะใส่มาที่ ยี่สิบมิลลิลิตร ค่ะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าสูตรนี้เป็นสูตรหวานปกตินะคะ ถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบความหวานนะคะ หน่อยแนะนำให้ลดลงค่ะ นี่เลยใส่ลงไปเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตามด้วยไซรัป senorita นะคะ สาม ปั๊มค่ะ หนึ่ง ปั๊มนะคะ เท่ากับ เจ็ดจุดห้า มิลลิลิตร ค่ะ สาม ปั๊มเท่ากับรวมๆแล้วประมาณ ยี่สิบเอ็ด มิลลิลิตร นะคะ ก็รวมๆให้ตีว่า ยี่สิบ มิลลิลิตร ก็แล้วกันนะคะ ถ้าเกิดว่าใครตวงสำหรับเป็นแก้วแบบนี้นะคะ หน่อยแนะนำว่าให้ใส่ไป ยี่สิบ มิลลิลิตร นะคะ อ่ะ เดี๋ยวหน่อยก็ใส่ไป สาม ปั๊มค่ะ หนึ่ง สอง สาม คนๆๆให้เข้ากันค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็เอาน้ำแข็งมาเต็มแก้วเลยค่ะ สูตรแก้ว สิบหก ออนซ์นะคะ นี่เลย เราก็เทลงไปเลย นี่พอดีแก้วพอดีเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สูตรแก้ว สิบหก ออนซ์ง่ายไหมคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปสูตรแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์กันค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเหมือนเดิมเลยนะคะ แต่ว่าหน่อยคิดว่าเราชงในแก้วนี้ค่ะ เราจะชงไม่พอนะคะ หน่อยขอตวงเป็นนมสดลงมาก่อนก็แล้วกัน หน่อยจะใช้นมสดทั้งหมดนะคะ เจ็ด ออนซ์ค่ะ หน่อยขออนุญาตผสมในแก้วพลาสติกนะคะ เราก็เทลงไปเลย เราก็มาเพิ่มความหวานนะคะ โดยนมผสมค่ะ หน่อยจะใส่นมผสมนะคะ มาที่หนึ่งออนซ์ค่ะ หนึ่งออนซ์ เทลงไปเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็มาใส่ไซรัปค่ะ senorita นะคะ อยู่ที่สี่ปั๊มค่ะ สี่ปั๊มเท่ากับหนึ่งออนซ์นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้ว คนคนคนให้เข้ากันค่ะ ใส่น้ำแข็งให้เต็มแก้วนะคะ นี่เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นมสดเก๊กฮวยนะคะ เนาะ ทั้งสองสูตรนะคะ ทำง่ายมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชิมรสชาติกันดีกว่าค่ะ ว่ารสชาติของเขานะคะ จะมีความหวานแบบไหนนะคะ เข้ากันได้ดีไหมนะคะ เดี๋ยวเราไปชิมกันเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็มาชิมกันเลยนะคะ หน่อยจะชิมแก้ว สิบหก ออนซ์ก่อนค่ะ อืม คำแรกอะค่ะ กินไปปุ๊บคล้ายๆกับพวกนมหมีที่ใส่น้ำผึ้ง ฟีลแบบนั้นเลยนะคะ แต่ว่าเปลี่ยนจากน้ำผึ้งค่ะ มาเป็น เอ่อ เก๊กฮวยนะคะ เขาจะมีความหวานคล้ายๆกับนมหมีน้ำผึ้งเลยค่ะ แล้วก็ เอ่อ รสชาติค่ะ จะมีความเป็นเก๊กฮวยค่ะ ขึ้นมานะคะกลืนลงไปปุ๊บเนี่ยค่ะ ฟุ้งเก๊กฮวยขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็ความหวานค่ะ อยู่ระดับพอดีนะคะ หน่อยว่าถ้าเกิดว่าสำหรับคนที่ไม่ค่อยชอบหวานค่ะ มันก็จะออกแนวหวานไปนิดนึงนะ แต่ถ้าเกิดว่าคนที่ทานหวานได้นะคะ หน่อยว่ากำลังพอดีเลยนะ เด็กๆน่าจะชอบนะคะ อืม รสชาติเหมือนกันเป๊ะเลยค่ะ ไม่มีความแบบหวานโดดจนเกินไปนะคะ ไม่มีหวานน้อยจนเกินไปนะ หน่อยว่ามันรสชาติกลมกล่อมแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะ มีวัตถุดิบทั้งสองอย่างนี้นะคะ อยู่ในร้านค่ะ ลองทำชิมดูนะคะ หน่อยว่ามันทำง่ายนะ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งเมนูนะคะ ที่ดูแปลกใหม่ค่ะ เพราะว่าเขาเป็นนมสดเก๊กฮวยนะคะ ลองไปทำกันดูค่ะ สำหรับคลิปวันนี้นะคะ หน่อยก็ขอฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะคะ กด Subscribe ค่ะ กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Oriental Coffee ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมค่ะ กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดชมคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้ก่อนใครๆเลยค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ หน่อยก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะ ทั้งสองสูตรค่ะ นมสดเก๊กฮวยนะคะ สำหรับวันนี้หน่อยขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ